สวัสดีครับผมดร.เกียรติศักดิ์ ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความก็มีแฟนคลับหลายท่านนะฮะก็ได้มีการทั้งไลน์ทั้งโทรมาถามนะฮะได้รับความเสียหายจากชู้นะครับทีนี้เนี่ยจะทำยังไงจะแก้ยังไงดีนะฮะตัวนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีอย่างหนึ่งนะฮะที่อยากจะมา แชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังนะครับวิธีการนะครับแล้วก็เป็นการเรียกฟ้องเรียกค่าทดแทนจากหญิงจากชู้นะครับ โดยเราสามารถแบ่งเป็นหัวข้อได้อย่างเงี้ยนะครับคดีที่ฟ้องชู้นะครับสาระสำคัญก็อยู่ที่พยานหลักฐานนะครับ ถ้ามีนะครับก็จบง่ายไม่ยุ่งยากในการสืบพยานนะครับหลักฐานการเป็นชู้ก็เช่นวิดีโอเทปคลิปเนี่ยนะฮะ ที่แสดงตนโดยเปิดเผยว่าเออเป็นชู้กันนะฮะหรือชอบพา ผัวชาวบ้านไปโชว์ตามงานต่างๆหรือภาพกอดกันหรือ เข้าโรงแรมไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คดีก็มีโอกาสชนะสูงมากนะครับ ทีนี้ก็หลักฐานที่สองนะครับเป็นหลักฐานประเภทของการอุปการะเลี้ยงดูเช่นหลักฐานการเช่าบ้านให้ ชู้นะฮะหลักฐานการโอนเงินจ่ายค่าเลี้ยงดูประจำเดือน หลักฐานการซื้อที่ดินร่วมกัน หลักฐานการใช้โทรศัพท์มือถือระหว่างกันจดทะเบียนบริษัททำธุรกิจร่วมกันอันนี้ก็เป็นหลักฐานสำคัญนะครับส่วนนะครับ เเราจะเรียก ค่าเสียหายหรือค่าทดแทนได้มากแค่ไหนนะครับก็ขึ้นอยู่กับ เกียรติยศชื่อเสียงนะครับ ของตัวท่านนะครับถ้าเป็นพวกไฮโซไฮซอนะครับมีชื่อเสียงมีฐานะสังคมสูงนะครับ ก็ อาจจะเรียกค่าเสียหายเนี่ยก็หลายล้านอยู่นะครับ ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปก็อาจจะประมาณ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็ขึ้นอยู่กับการจัดเตรียมพยานหลักฐานนะฮะหากท่านไม่ได้ความเป็นธรรมและยากจนนะครับท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับก็ทางสภาทนายความของพวกเราก็พร้อมช่วยเหลือท่านฟรีท่านสบายใจได้นะครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมดร.เกียรติศักดิ์ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ